น่าเอ็นดูลิเดียเผยน้องเดมี่เล่นจนเหนื่อยเพลียหลับคาอกแม่ค่ะ เป็นอีกครอบครัวที่ผ่านเรื่องร้ายๆกันมาหมาดๆนะคะสำหรับครอบครัวดีน ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าทั้งแมทธิวและก็ลิเดีย ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ และต้องเข้ารับการรักษามานานร่วมเดือนเลยทีเดียวค่ะ และเมื่อรักษาจนหายดีแล้วทั้งแมทธิวและก็ลิเดียเพิ่งได้รับรางวัล Hero of Humanity จากสมาคมมวยโลกมอบให้ค่ะ เพราะทั้งคู่ก็ได้สร้างความตื่นตัวในเรื่องของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ค่ะ ล่าสุดนะคะทั้งครอบครัวก็ได้ยกกันไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลหัวหิน งานนี้คุณแม่คนสวยอย่างลิเดีย ก็ได้แชร์ภาพโมเมนต์น่ารักน่ารักของครอบครัวลงในอินสตาแกรมค่ะ งานนี้พี่ๆแฟนคลับจึงได้เห็นความน่ารักของน้องเดมี่ที่สาวลิเดียกำลังอุ้มอยู่ แต่น้องเดมี่นั้นนะคะหลับปุ๋ยเลยค่ะ พร้อมกับคลิปน่ารักน่ารักที่ได้โพสต์ในอินสตาแกรมอีกด้วยค่ะ
ดีแลนด์ต้องอาติเป้อาติเป้
เคี้ยวเคี้ยวเหมือนมีฟัน และกันนะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ